When there's no more hope is left in me.
สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดามมาอีกแล้วจ้า มาต่างสถานที่ได้มื้อนี้ เดินทางแต่เช้าค่ะพี่น้องค่ะ พอดีพ่อใหญ่หมอนัดพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่เลยได้มาหาหมอแต่เช้า มาก่อนเวลาอีก หมอนัดเพิ่น7 โมง 7 โมง 10 นาที เดี๋ยวนี้6 โมง 54มาฮอดแต่เช้าค่ะพี่น้อง เจ้าหน้าที่เขาเจ้าก็มา เบิ่งวิวไป อยู่ในรถค่ะพี่น้องบ่ทันขึ้นไปจักหน่อยจั่งถือขึ้นไป พี่น้องคะ มาเบิ่งต้นมาเบิ่งหมากอันนี้ว่าหมากอิหยังบุงามงามมันคือบักแอปเปิลน้อยนี่ล่ะแต่ว่าบ่แม่น crab apple รึแม่นอยู่บ่รึใดบุสิแม่น crab apple เนาะเบิ่งติ งามงามค่ะอยู่หน้าโรงบาลเห็นบ่ ต้นบ่ใหญ่เด้พี่น้อง ต้นเตี้ยๆหนึ่งนั่นเห็นบ่คะต้นเตี้ยๆหนึ่ง พอดีมาหาหมอนำพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่มาหาหมอนะคะ เห็นบ่ เอ้งามหายพี่น้องงามนี่ต้นบ่สูงเด้อค่ะ นั่นต้นเตี้ยๆหนึ่ง I want to take it เบิ่งแหน่ล่ะ พุ่นน่ะ หน่วยแดงจึ้งครึ่งอยู่หว่า บักหลายหนึ่ง เบิ่งหน่วยมันลองงามเนาะ มันคล้ายๆเป็นปลูกประดับไปเป็นดอกไม้เลยน่ะแหมค่ะ เห็นบ่นั่น ต้นเตี้ยๆต้นบ่สูงเดะ ดกคักเบิ่งแหน่ล่ะค่ะ ดกคักดกแน่พี่น้อง งามเนาะ เห็นบ่ งามงาม นี่ค่ะ มาโรงบาลนำพ่อใหญ่ พอดีพี่ตุ๊กตา มาหาหมอกับพ่อใหญ่ค่ะพ่อใหญ่มาหาหมอน่ะ พี่ก็เลยมานั่งท่าเพิ่นนั่น คุณหมอห้อมตรวจอั่นซักประวัติอิหยังเพิ่นอยู่โต๊ะทางหน้าอยู่เคาน์เตอร์ พี่ก็เลย มานั่งท่าเพิ่นอยู่ในอั่นห้องรับรอง เบิ่งข่าวเบิ่งทีวี พ่อใหญ่เลาเป็นอัน อิหยังล่ะ เกี่ยวกับลำไส้น่ะแหมค่ะ ลำไส้บ่ค่อยดีนะ บาดนี้ตอนเมือเมืองไทยนั่นเลาท้องเสียดู เห็นบ่คะ หม่องหั้นเป็นอัน เฮ็ดกาแฟ เขามีฮอดกาแฟให้อันนั้นเด้ ให้เฮ็ด ให้ชงกินเอง เห็นบ่ มีน้ำร้อนน้ำเย็นเตรียมให้ลูกค้า มานั่งหม่องนั่งรับรองก็ เอาก็ไปชงกินได้จั่งซี้นะ มีแก้วมีหยังไว้ให้ อันพอดีอันมานั่งถ่าหมอนะคะ นั่งถ่าเวลาเพิ่นเนาะ ก็เลยสิมากินกาแฟ อันนี้เป็นหม่องรับรอง เป็นห้องรับรองที่ว่าให้แขกนั่ง ให้ลูกค้านั่งนะคะ พี่ก็เลยสิมากินกาแฟ เห็นไหมคะ อะไรนะ เห็น นี่เป็นอันหม่องรับรองของโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลเอกชนนะคะพี่น้อง พ่อใหญ่เลาอัน นี่เห็นบ่ หม่องนี้ไม่มีเครื่องชงกาแฟพร้อม มีกาแฟแล้วก็มีอัน ครีมเมอร์ แวร์ครีมเมอร์ อ๋อ มีน้ำร้อน มีปุ่มน้ำร้อน มีกาแฟให้ฟรีนะคะ ให้สำหรับอันแขก สำหรับลูกค้าที่มานั่งถ่าญาติถ่าหยังจั่งซี้นะคะ ดีดีค่ะ ที่รัก Where we put hot water? This one coffee, right? Coffee.
You push it and then wait.
Huh?
You have to do
I try, I try.
several pulses, I think.
Ooh, more, more, more. อันนี้เป็นกาแฟดำจ้ะ Too much. Too much, too much. กินกาแฟถ่าพ่อใหญ่
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost.
ว่าแม่นอันมาเฮ็ดเล่นๆ ได้เข้าฮอดน้ำเกลือ เขาก็เอาอาหารเช้ามาให้เพิ่นหลังจากเข็นออกมาจากห้อง อันส่องกล้องห้องอันนี้นะ หมอว่าอีกประมาณทุกอย่างก็โอเคอยู่ว่าซั่น อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็เมือได้ ก็เมือบ้านได้ เห็นบ่นะ เดวิด ตุ๊กตา in waiting room อันก็คือ ตุ๊กตานั่งท่าอยู่อันห้องรับรอง เดวิด ตอนนี้ก็7 โมงกว่าแล้วค่ะ หมอว่าอีก ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ได้เมือน้ำเกลือเบิดก็เมือ พี่น้องคะ อันพี่ตุ๊กตาก็เข้ามา อยู่ในห้องนำพ่อใหญ่ค่ะแต่กี้พี่นั่งท่าอยู่ในห้องรับรองนะคะ บาดนี้ปันบาดกันเข้ามาโรงพยาบาลพี่น้องปีกายแม่นพี่เนาะบัดปีนี้แม่นพ่อใหญ่ เที่ยวมาเมื่อวานก็มาอยู่ค่ะแต่ว่าหมอนัดอีกมื้อนี้ ได้เข้าน้ำเกลือกับอัน พ่อใหญ่เลาลำไส้บ่ดีนั่นนะแล้วเขาตรวจลำไส้ตรวจท้องอิหยังคล้ายๆกันแม่นบ้านเราก็คือดีท็อกซ์อิหยังจั่งซี้นะ ค่ะเขาก็ไปตรวจ <laughs> พุ่นน่ะ ขนาด <laughs> เข้าน้ำเกลือยังตลกเลยเอาช้อนไปติดดัง เขาเอาอาหารเช้ามาให้เพิ่นค่ะพี่น้อง ก็มีอัน โอ๊ตมีล โอ๊ตมีลแล้วก็โยเกิร์ตอิหยังแหน่น้ำโยเกิร์ตอิหยังจั่งซี้นะคะ เบิ่งพุ่นนะสมชื่อว่าคนตลกบางทีเอาช้อนใส่ดังเจ้าของ <laughs> ที่รักไหว <laughs> Look you look like see on ya เห็นบ่คะ น้ำเกลือเอาน้ำเกลือ หิวข้าวเด้ มาตั้งแต่ ตอนพี่กับพ่อใหญ่มาตั้งแต่ พี่กับพ่อใหญ่มา ตี 5ตี 5 ครึ่ง เพราะว่าหมอนัด6 โมงเช้าเพราะว่าสิได้เฮ็ดแต่เช้านะก็เลยได้มาแต่เช้า บ่เป็นหยังหลายดอกค่ะขอบคุณเด้อพี่น้องป้องปายเข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ พี่น้องทางบ้านก็ถามข่าวนะคะ เดี๋ยวนั่งถ่ายอยู่นี่ล่ะเนาะเล่นอยู่ในห้องนำเพิ่นนี่ล่ะ งามๆพี่น้องเห็นบ่